และผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายรับรางวัล Miss Perfect Skin ได้แก่ เมืองสุพรรณบุรีเจนนี่ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนิพงษ์เหรียญทองค่ะ Ocean Director Miss Grand สุพรรณบุรีขึ้นมอบบนเวทีค่ะ ค่ะและน้องเจนนี่นะคะจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบท่านแรกค่ะกับรอบหกคนสุดท้ายนะคะ ประกาศผลกันต่อเลยนะคะสำหรับหกคนสุดท้ายท่านถัดไปได้แก่
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
หนองหญ้าไซค่ะมุกกุ ธนัชพร พานแก้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายท่านถัดไปได้แก่ อู่ทองค่ะคิมมี่ค่ะปาทิตาการจนดิตค่ะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะและผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายท่านถัดไปได้แก่ ดอนเจดีค่ะเมย่าดาราวรินทร์อุ่นใจค่ะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายท่านถัดมาค่ะ อำเภอ อำเภอไหนดีคะ สามชุกค่ะเฌอ ไอรดาสนใจค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกคน สุดท้าย คนสุดท้ายได้แก่ อำเภอด่านช้างค่ะโอปอนัฐการเสียง เอคูนะคะ และนี่ก็คือ หก คนสุดท้าย มิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้ง หก คนด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอีก สาม คนด้านหลังด้วยค่ะ โอ้โหกองเชียร์หนาแน่นคับคั่งกันเลยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่รอบตอบคำถามหกคนสุดท้ายกันค่ะ ซึ่งรอบนี้สบายๆนะคะทำเหมือนว่าเราเล่นเกมกันค่ะ โดยคำถามนะคะจะเป็นคำถามใน แบบเดียวกันนะคะ ซึ่งน้องๆก็จะได้รับ keyword พิเศษในการตอบคำถาม ส่วนลำดับของการขึ้นมาตอบคำถาม เดี๋ยวพี่จะสุ่มเอาจาก ผลประกาศเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้ keyword ของเราพร้อมแล้วหรือยังคะ ให้น้องๆได้หยิบ keyword กันก่อนดีไหมเอ่ย ขอ keyword ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆได้เลือกไว้ก่อนนะ อ่า จะได้รับ keyword คนละหนึ่งอัน ตอนนี้ถือไว้ก่อนเลยนะคะ ถือแล้วเก็บไว้ในใจค่ะ สำหรับคำถามในรอบหกคนนี้นะคะ จะเข้ากับยุคสมัยของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ คำถามนะคะก็เกี่ยวกับโลกในยุคโควิดนั่นเองค่ะ ในยุคโควิดนี้นะคะทำให้พวกเราต้องปรับตัว แล้วก็ใช้ชีวิตใหม่ดำรงชีวิตแบบใหม่หรือที่เรียกกันว่า New Normal นั่นเองค่ะทำให้เกิดไอคอนแล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมากมายเลย เห็นชัดๆเลยนะคะในโทรศัพท์มือถืออย่างของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณมีความคิดเห็นหรือมีทัศนคติอย่างใด ต่อ keyword ที่ได้เลือกไว้ในมือ อ่า นะคะ ซึ่งท่านแรกที่จะได้มาตอบคำถามนั่นก็คือ จับฉลากนะ จะหยิบขึ้นมาแล้วนะ คิมมี่ค่ะ
ได้เป็น Grab Food นะคะ เอ่อต้องพูดถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเนี่ยจะต้องออกไปซื้ออาหารกันเองถูกไหมคะ แต่ในปัจจุบันนะคะในยุค New Normal นะคะ ได้มีการตั้งแอปพลิเคชันขึ้นมานั่นก็คือ Grab Food เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆท่านนะคะ และในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ Grab Food เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อของ แล้วก็ลดการเสี่ยงติดเชื้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และท่านที่สองนะคะที่จะได้ออกมาตอบคำถามก็คือ เจนนี่ค่ะ
สำหรับ keyword ที่เจนนี่ได้รับนะคะ คือคำว่าไทยชนะค่ะ ทุกๆท่านในที่นี้นะคะ คงจะเคยคุ้นชินกับเว็บไซต์ไทยชนะ ที่เราเดินทางออกไปยังนอกสถานที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ทุกคนจะต้องสแกนก่อนเข้าใช้บริการสถานที่นั้นๆนะคะ แอปพลิเคชันไทยชนะเกิดจากแอปพลิเคชันของรัฐบาลจากกระทรวงสาธารณสุข ที่ใช้ในการเก็บข้อมูล Data ของประชาชนที่เดินทางใช้พื้นที่สาธารณะ ในความคิดของเจนนี่นะคะ เจนนี่มีความคิดเห็นที่เกิดความสงสัย และก็ตั้งคำถามอยู่ในใจว่าแอปพลิเคชันไทยชนะนี้ สามารถที่จะเก็บข้อมูลความเป็น Privacy ของทุกคนได้ดีหรือไม่ อย่างที่สอง รัฐบาลนำข้อมูลที่เก็บจากพวกเราประชาชนคนไทยนั้นนำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดได้อย่างไร และสุดท้ายนี้นะคะ เจนนี่อยากที่จะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะพวกเธอมีเวลาคนละหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะในการตอบคำถาม keyword นี้นะคะ และถัดไปค่ะที่จะได้ออกมาตอบคำถามนั่นก็คืออองฟองค่ะ
Keyword หมอพร้อมนะคะ ฟองต้องบอกก่อนว่าหมอพร้อมเป็นแอปพลิเคชันที่รัฐบาลตั้งขึ้นมานะคะ แต่ฟองเคยอ่านข่าวเจอว่าหมอพร้อมหรือหมอพัง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับหมอเลย ฟองอยากย้อนกลับไปถามว่า ทางรัฐบาลสร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา แล้วทำไมคนถึงได้ตั้งคำถาม หรือว่าหมอได้ นั่นมันทำให้หมอเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือลง แล้วผมก็อยากจะบอกว่า หมอพร้อมแล้ว พวกเราพร้อมแล้ว รัฐบาลพร้อมหรือยังคะ
และสาวงามท่านถัดไปที่จะออกมาตอบคำถามได้แก่ มุกุค่ะ
ค่ะและสำหรับ keyword ที่ได้นะคะก็คือ Shopping Online ค่ะ เป็นเว็บนะคะหรือแอปพลิเคชันที่ตอนนี้นะคะ เป็นกระแสมาแรงแล้วก็ทุกคนในที่นี้มุกเชื่อว่าใช้กันอย่างทุกคนแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องออกไปซื้อเอง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ บางทีก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะสัมผัสหรือเช็คคุณภาพของมันได้เลยถูกไหมคะ เราจะเช็คมันได้ก็ต่อเมื่อของถึงเราแล้ว ดังนั้นค่ะ มุกเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังอยากออกไปใช้ชีวิตปกติ ได้สัมผัส ได้เช็คคุณภาพงานของเราเองที่เราซื้อ จึงอยากวิงวอนขอผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่มีอำนาจ หน้าที่และรัฐบาลตรงนี้ค่ะ เราอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ ใช้ชีวิตแบบที่มีคุณภาพที่ดีเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะถัดมาค่ะผู้ที่จะได้ออกมาตอบคำถามนั่นก็คือเมย่าค่ะ
ค่ะสำหรับ keyword ของเมย่านะคะก็คือ TikTok ความรู้สึกนะคะแอป TikTok เป็นแอปที่ดีสำหรับเมย์เพราะว่าในสถานการณ์ของโควิด ในช่วงที่กักตัวทุกคนอาจจะมีความเครียดขึ้นมาได้ ถ้ามีแอป TikTok ก็อาจจะทำให้เรามีความสนุกสนานคลายเครียดไปกับแอปได้และที่สำคัญนะคะ บางคนก็สามารถสร้างรายได้จากการเล่น TikTok ทุกคนเห็นไหมคะว่าในทุกๆวิกฤตก็ยังมีโอกาส โอกาสที่เราจะหารายได้จากช่องทางต่างๆ ที่สำคัญนะคะ เมย์ก็อยากจะให้กำลังใจให้พวกเราก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะและคนสุดท้ายค่ะเป็นใครไปไม่ได้น้องเชอค่ะ
เชิญได้แอปกระเป๋าตังค์นะคะ แอปกระเป๋าตังค์สั้นๆง่ายๆค่ะ ก็คือกระเป๋าตังค์ของเราแต่เปลี่ยนมาจากรูปแบบการพกของมาเป็นการใช้กระเป๋าตังค์รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถใช้แอปนี้ได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะโอนถอนเติมจ่าย ก็สามารถใช้ได้ และยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์แก่เราด้วย เราลดการสัมผัสที่จะนับเงินสัมผัสแบงก์หรือสัมผัสกับแม่ค้า ผ่านช่องทางการโอนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือรอบตอบคำถามหกคนสุดท้ายของเรานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะเข้าสู่การประกาศผลรอบสามคนสุดท้ายห้ามพลาดนะคะสวัสดีค่ะกลับเข้าสู่การประกวดรอบตัดสิน มิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสอง ค่ะและในตอนนี้นะคะผลการตัดสินสามคนสุดท้ายอยู่ในมือของชลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมกันหรือยังคะเสียงเหมือนไม่พร้อมเลยอ่ะพร้อมกันหรือยังคะ และท่านแรกที่ผ่านเข้ารอบเขาบอกกันเลยนะคะว่าเราไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนแต่อย่างใดนะคะและ ท่านแรกที่ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายได้แก่ อำเภอหนองหญ้าไซค่ะมุกโก เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านที่สองค่ะที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ อำเภอสามชุกค่ะเฌอ ไอรดาสนใจค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนสุดท้ายได้แก่อำเภอ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ กัญญารัตน์ ฐิติพรค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านด้วยแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสามท่านด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะ เข้าสู่การตอบคำถามสามคนสุดท้ายกันเลยนะคะ ซึ่งลำดับการตอบนะคะก็จะเรียงตามผลที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สำหรับคำถามค่ะนั่นก็คือ Miss Grand Thailand ค่ะเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยปีนี้ครบรอบสิบปีแล้วกับ เอ็ม จี ไอ ten years anniversary คุณคิดว่าผู้หญิงหรือนางงาม จะสามารถขับเคลื่อนสังคมไทยได้อย่างไรเพราะเหตุใดคะ ท่านแรกที่ตอบคำถามกับเราค่ะ เชิญเลยค่ะมะปุ
สำหรับเวทีนางงามนะคะ มุกคิดว่าเป็นพื้นที่ที่ทำให้ผู้หญิง ซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่มีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นใดๆ แต่พื้นที่ตรงนี้ค่ะ นับสิบปีแล้ว เลขสิบ มันไม่ใช่เลขธรรมดาเลยนะคะ การที่มีอายุยืนยาวจนถึงสิบปี มันบ่งบอกถึงความมั่นคงค่ะ ความมั่นคงของเวที Miss Grand Thailand นะคะ มุกรู้สึกได้ว่า เป็นเวทีที่ให้โอกาสกับผู้หญิงทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็น ได้มาแสดงทัศนคติอย่างชัดเจนค่ะ และตอนนี้มันถึงเวลาค่ะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิด ทัศนคติ และโลกที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ มุกอยากเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ บนเวที มิสแกรนด์สุพรรณบุรี และมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปค่ะเชิญค่ะ
สำหรับเชอนะคะ เชอคิดว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีเดียว ที่จัดการประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และเป็นการนำร่องที่ทำให้เราผู้หญิงที่สวยงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้มีโอกาสขึ้นมาอยู่บนเวทีค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เชอเห็นในเวทีมิสแกรนด์ ทางกองประกวด มีความสามัคคีกัน มีความร่วมมือกันทั้งตัวนางงามและทีมผู้จัด อย่างเช่นกองสมพงสุพรรณของเราค่ะ กองสุพรรณบุรีของเรามีความสามัคคีและให้ความรู้ ให้ความเก่ง ให้ความสามารถกับเชอเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเชอคิดว่าที่แห่งนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้เชอไปถึงฝัน และเชอพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเจนนี่ค่ะ
บนพื้นที่บนเวที Miss Grand Thailand และ Miss Grand International แห่งนี้ เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงอย่างเรา และทุกคนได้มายืนเพื่อแสดงศักยภาพ ความรู้ ความสามารถ และความสวยในฉบับที่เป็นตัวของตัวเอง และในวันนี้เจนนี่พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นตัวแทนของ Miss Grand สุพรรณบุรี เพื่อที่จะไปยืนหนึ่งบนภาคกลาง บนเวที Miss Grand Thailand และเจนนี่คนนี้พร้อมที่จะเก็บกระเป๋า จองตั๋วเครื่องบินไปอินโดนีเซียแล้วค่ะ Selamat datang, nama saya Jenny. Saya dari Indonesia.
ค่ะและนี่ก็คือการตอบคำถามของทั้งสามคนนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ